เขาบอกว่าในการชั่งน้ำหนักด้วยตาชั่งชนิดเดียวกันของวัตถุชนิดเดียวกันบนดาว3ดวง จงเรียงน้ำหนักว่าชั่งน้ำหนักบนดาวดวงไหนที่หนักมากสุดหนักน้อยสุดครับ คำถามก็คือน้ำหนักคืออะไร สมมติว่านี่เรามีดาวหนึ่งดวงนะ แล้วพี่มีวัตถุไปวางอยู่บนดาวดวงนั้นน้ำหนักของวัตถุชิ้นนี้คืออะไรครับ ไม่ใช่คือ N ไม่อ้าว mg นั่นแหละแต่ขอชัดกว่านี้ดิน้ำหนักคืออะไร น้ำหนักมันคือแรงที่ดาวเป็นไงครับ พยายามดูดวัตถุ น้ำหนักมันคือแรงที่ดาวดูดวัตถุถูกไหมแสดงว่าน้ำหนักมันก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลระหว่างดวงดาวกับวัตถุชิ้นนี้ถูกไหมครับ ช้าๆนะน้ำหนักคือแรงที่ดาวดูดวัตถุเข้าสู่จุดศูนย์กลางดาว แสดงว่าน้ำหนักก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลของดาวทั้งสองดวงถูกไหมครับหรือวัตถุทั้งสองชิ้นตัวนี้ถูกไหม ถ้าพี่อยากได้น้ำหนักของวัตถุชิ้นนี้เราก็เขียนก่อนน้ำหนัก มันคือแรงดึงดูดระหว่างมวลกับดาวครับ แล้วไอ้เจ้าแรงดึงดูดระหว่างมวลพี่ก็แทนด้วยอะไรได้เลย GM ใคร M วัตถุ M ดาวส่วนด้วยใครครับ R ดาวกำลังสอง นี่คือการหาน้ำหนักของวัตถุบนดวงดาวนะครับใช้สูตรนี้เลย GMM ส่วน R กำลังสองครับคือแรงดึงดูดระหว่างมวล ทันไหม ทีนี้เขาบอกว่าถ้าเราเอาวัตถุชิ้นเดียวกันไปชั่งบนดาว3ดวงชั่งบนดาวดวงไหนหนักที่สุดก็ต้องไปหาน้ำหนักของวัตถุบนดาวแต่ละดวงถูกไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าเราดูนะประโยคตัวนี้ต้องตีความตารางตัวนี้ให้แตกครับ เขาบอกว่า โลกมีมวลเป็น1เท่าของโลก ในขณะที่รัศมีก็เป็น1เท่าของรัศมีโลกแสดงว่าพี่ทำแบบนี้ได้ไหมถ้าเป็นโลกพี่กำหนดว่า อันนี้คือ m โลกอันนี้คือรัศมีโลกพี่เขียนแบบนี้นะ แต่ทีนี้ถ้าเราไปดูบนดาวพฤหัสเราจะพบว่าดาวพฤหัสมีมวลเป็นกี่เท่าของโลกครับ317เพราะฉะนั้นพฤหัสมีมวลเท่าไหร่317ของ m โลก แล้วรัศมีของมันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ 11.2 ของรัศมีโลกถูกไหม ทันพี่อยู่ไหม ยูเรนัสมวลเป็นกี่เท่าของโลก14แสดงว่ามวลยูเรนัสคือ 14m โลกรัศมีคือเท่าไหร่ครับ 4r โลก เขียนแบบนี้ไว้ก่อน ทีนี้ถ้าเราจะหาน้ำหนักของวัตถุบนโลกน้ำหนักวัตถุบนโลกนะสมการที่ใช้เราต้องใช้ตัวไหนครับ เราก็ต้องใช้ G M วัตถุ M ใคร M โลกส่วนได้ใครครับ R โลกกำลังสอง ทันไหม ถ้าพี่จะหาน้ำหนักของวัตถุบนดาวพฤหัสบนดาวพฤหัสนะพี่ก็ต้องแทนด้วยอะไรเข้าไปครับ พี่ต้องแทนด้วยอะไรเข้าไป G ใหญ่ M วัตถุ M ของใครครับดาวพฤหัสส่วนด้วยใครครับ รัศมีพฤหัสกำลังสองไหม ทันไหมถ้าพี่อยากได้แรงนึงถ้าพี่อยากได้น้ำหนักของวัตถุบนดาวอะไรเนี่ยยูเรนัสพี่ก็ต้องแทนด้วย G M วัตถุ M ใครครับ M ยูเรนัสส่วนด้วยใครเอ่ย รัศมียูเรนัสกำลังสอง ทุกคนเข้าใจพี่อยู่นะทีนี้พี่ถามหน่อยน้ำหนักของวัตถุไม่ขึ้นกับใครถ้าเราจะเปรียบเทียบแสดงว่าเรารู้แล้วว่าน้ำหนักของวัตถุแต่ละชิ้นไม่ขึ้นกับใครครับ ไม่ขึ้นอยู่กับ G กับ M วัตถุตัดทิ้งให้หมด เข้าใจนะ ทีนี้อ้าวพี่ถามหน่อย แล้วตอนที่มันอยู่บนโลกน้ำหนักของมันเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับมวลโลกหารด้วยใครเอ่ยรัศมีโลกกำลังสอง ทุกคนดูนะ แต่ถ้าเราไปเทียบบนดาวพฤหัส เท่าไหร่ครับ มวลดาวพฤหัสคือเท่าไหร่317ของใครครับ มวลโลก แล้วรัศมีดาวพฤหัสมันคือเท่าไหร่ 11.2 ของรัศมีโลกทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหม เพราะฉะนั้นมันคือ 317 หารด้วยใครครับ 11.2 กำลังสองมวลโลก รัศมีโลกกำลังสอง ทันพี่อยู่นะ ทีนี้ถ้าเป็นตัวสุดท้ายมวลยูเรนัสมันคือเท่าไหร่จ๊ะ 14 มวลโลก ไปส่วนรัศมียูเรนัสคือเท่าไหร่ 4 เท่าของรัศมีโลกถูกไหมพี่ก็แทนด้วย 4R โลกกำลังสอง เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น 14 มวลโลก หารด้วยใครครับ 16 เท่ารัศมีโลกกำลังสอง ทีนี้อ่ะพี่ถาม ถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำหนักใครมากน้ำหนักใครน้อย ทำยังไงครับ เลขข้างหน้านี่คือเลขอะไร อ่ะทุกคนดูนะ เหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม แสดงว่าให้ไปดูเลขข้างหน้าของมันอย่างเดียว ถูกไหมให้ไปดูเลขข้างหน้าของมันอย่างเดียวครับ แล้วพี่ถามหน่อย ตรงนี้มันไม่เขียนเลขก็จริง แต่มันคือเลขอะไรครับ เลขหนึ่ง ตรงนี้ พี่เนตรเลขเยอะอ่ะ317หารด้วย 11.2 ทั้งหมดยกกำลังสองอ่ะพี่ให้เลย แกเปลี่ยน 11 เป็น 12 เลยอ่ะ317หารด้วย 12กำลังสอง12กำลังสองมันเท่าไหร่144 317หาร144มากกว่าหรือน้อยกว่า1มากกว่า1ถูกไหม ไอตัวนี้ล่ะครับ14หาร16น้อยกว่า1จบต้องคิดอะไรไหมอ่ะ เห็นไหมไม่เห็นต้องใช้เครื่องเลขเลย เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานใครที่คิดมาทดทางหน้านี่คือวิธีคิดที่ถูกนะครับ แกจำไว้เลยว่าถ้าเลขมันออกมาเป็นทศนิยมแปลกๆไม่สวยอ่ะเขาไม่เอาเลขมาคิดหรอก มันต้องมีวิธีการกำจัดทศนิยมพวกนั้นทิ้งถูกไหมครับ ด้วยวิธีการประมาณมันจะประมาณ choice ได้ครับเพราะนั้นถ้าเรียงน้ำหนักใครหนักสุด พฤหัสหนักสุดชั่งน้ำหนักบนดาวพฤหัสมากที่สุดตามมาด้วยใครครับ ตามมาด้วยโลกตามด้วยยูเรนัสเพราะนั้นข้อที่ถูกก็ต้องตอบข้อไหน ข้อ 5 ครับจบ